มีหอยทอดกับผัดไทยเองค่ะ
เหรอหอยทอดกับผัดไทย
แต่ที่นี่ผัดไทยใส่หอย
จริงปะอย่าหวังว่ามาเอากรอบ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 ไม่มี
ค่ะและอย่าถามด้วยว่าแป้งอะไรเพราะไม่ให้
แค่รู้ไปเปิดว่าแป้งมันแค่นั้นแหละนอกนั้นแกไม่บอกว่าผสมกับอะไรบ้าง สวัสดีครับหิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวก็ได้วันนี้เรามาในคอนเทนต์ใหม่นะครับคุณผู้ชมชื่อว่าจำให้ดีนะครับ อร่อยแน่แค่ยังไม่ดัง <laughs> หลายคนบอกว่าก็มีร้านหลายร้านนะที่ร้านดังแน่แค่ไม่อร่อย <laughs> มันก็มีครับปนเปกันไปแต่เราอยากให้คุณผู้ชมแนะนำเข้ามานะครับใครมีร้านอร่อยแน่นอนนะครับยังไม่เคยออกที่ไหนไม่ค่อยมีคนรู้จักบอกเรามาได้เราจะไปเยี่ยมไปโปรโมทให้ไปชิมให้เหมือนร้านนี้ครับเขาแนะนำมาบอกว่าคนชลบุรีเนี่ยรู้จักกันหมดแล้วดังหมดแล้วแต่อยากให้รู้จักไปไกลกว่านี้ร้านนี้คือร้านเจ๊เนี้ยวหอยทอดครับเขามีอะไรดีเหรอเดี๋ยวตามผมแบบเรียวๆเข้าไปดูเลยบอกเลยว่าถ้ามาสั่งแบบกรอบแล้วก็โดนไล่กลับบ้านเพราะที่นี่แป้งนิ่มเท่านั้น ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทาง Shopee Lazada ต่างจังหวัดสั่งทาง add LINE โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ดูเอกลักษณ์ซะก่อนนะคุณผู้ชมนะก่อนที่จะคุยอะไรดูวิธีการผัดก่อนนี่ฮะร้านนี้อันดับแรกเลยที่เห็นตะหลิวกุด
ตะหลุนกุดใช่ค่ะใช้จนหักนะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้พี่อะไรครับ
หนูหลิ่งค่ะ
พี่หนูลิงนะแต่ร้านนี้ชื่อว่า
เจ๊เนี้ยวค่ะแม่
เจ๊เนี้ยวแต่ก็ถ่ายทอดสูตรอันนี้ไม่ให้
ใช่ค่ะ
ร้านนี้มีเอกลักษณ์2อย่างตอนนี้นะที่เห็นนะอย่ามาสั่งแป้งกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มี <laughs>
สั่งแป้งกรอบไล่กลับบ้านเลยเพราะว่าที่นี่คือหอยทอดสูตรอะไรฮะ
ใช่ค่ะสูตรโบราณค่ะ
สูตรโบราณสูตรแป้งนิ่มนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
จะมีแต่แป้งนิ่มๆแบบนี้
ใช
อ๋อไม่มีการทอดกรอบ
่ ไม่มีค่ะ
อย่าหวังว่ามาเอากรอบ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 ไม่มี
ค่ะและอย่าถามด้วยว่าแป้งอะไรเพราะไม่ให้ <laughs>
อย่าถามด้วยว่าแป้งอะไรเพราะว่าไม่บอกนะฮะ
ค่ะ
ร้านนี้40ปีแล้ว
ใช่
แล้วผัดแบบนี้เห็นบอกปรุงให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะปรุงเลย
ปรุงทำไมต้องปรุงให้เลยฮะ
มันเข้าเนื้อ
อ๋อมันเข้าเนื้อ
ใช่ลูกค้าจะชอบ
อันนี้ดูยังไงถึงว่าได้แล้วครับพี่หนูเลียง
เนี่ยได้แล้วค่ะเนี่ยได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะแล้วอย่างนี้ก็จะปรุงให้เลย
ใช่
วิธีการปรุงใส่อะไรบ้างฮะ
ค่ะ
นี่นะคุณผู้ชมเขาจะปรุงให้เลยแบบนี้ปึ๊บ
ปรุงให้ดูค่ะแล้วช้อนก็ไม่มีใครมีนะ
แล้วก็น้ำส้ม
ใช
ปึ๊บ2ช้อนพริกป่นหน่อยนึงชวับ
่ อ่า
ถ้าไม่กินเผ็ดต้องบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่กินเผ็ดบอกแล้วก็จะผัดแบบนี้เลย
ใช่
จานเท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
40 บาทขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
8:30
ถึง
แล้วแต่จะนี่หมดไปรอบแล้วนะ
8:30ถึง
ถึงบางทีทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วแต่จริงๆหมดนี่หมดไปรอบแล้วนะ
ใช่ หมดไปรอบแล้วค่ะ
อย่างเงี้ย40
ร้านเนี่ยตรงเนี้ย40
ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างฮะ
มีหอยทอดกับผัดไทยเองค่ะ
หรอหอยทอดกับผัดไทย
แต่ที่นี่ผัดไทยใส่หอย
จริงปะ
ใช่เอาเดี๋ยวจะได
ผัดให้ดูเลยได้ไหม้ งั้นผมเอานี่1จานแล้วเอาผัดไทย1จาน
จ้า
เดี๋ยวมาดูผัดไทยใส่หอย
ที่นี่จะเป็นผัดไทยเส้นนี้นะคะ
นี่ เอา ทำไมเป็นเส้นใหญ่อะ
ใช่
ดูวิธีการผัดไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เขาจะใส่น้ำส้มสายชูใส่พริกป่นใส่อันนี้น้ำปลาป่ะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะปรุงไปเลย
น้ำปลา อ๋อแล้วก็ผัดไปเลย
ใช่ผัดไทยใส่
แล้วก็จะใส่หอยแบบนี้
ใช่
เฮ้ยแปลกไหมคุณผู้ชม นะ
อา
นี่ดูสิเนี่ยไม่ค่อยเห็นกันนะ นี่ผัดไทยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ที่นี่จะเป็นผัดไทยเส้นเนี้ยค่ะ
อ๋อไม่เหมือนผัดไทยที่เราคิดเลย
ใช่
อ๋อแล้วก็ผัดกับหอยแบบนี้ปรุงรสให้เรียบร้อย
ใช่ ใช่
40เท่ากันหมด
ใช่
แม่ขายวันไหนบ้างอะ
ขายทุกวัน
ไม่มีวันหยุดใช่ไหม
ไม่มีวันหยุด
ตั้งแต่กี่โมงนะ8 โมงเช้า
ใช่ 8:30 9 โมง9
ถึง 8 โมง
โมงถึง
อ่ะ 9 โมงตรงแล้วกันถึงทุ่มหนึ่งเนาะ
จ้ะ บางทีไม่ถึงอะหมดก่อน
บางทีก็ไม่ถึงหรอก
<chuckles>
ก็เรียกว่าเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะเปิดทุกวัน
ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
บ้านโขดค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรา search เดี๋ยวนี้ทันสมัย search Google Map ว่า
มีขึ้นเลยค่ะหอยทอดเจ๊เนี้ยว
หอยทอดเจ๊เนี้ยว
ใช่
แต่ย้ำว่ามาที่นี่อย่าสั่งแป้งกรอบโดนไล่กลับ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าสั่งแป้งกรอบไล่กลับเลยนะ
ใช่
ไม่มีนะมีแต่แป้งนิ่มนะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าว่างก็ลองแวะมากินดูโอ้โหเอาละเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่า
อาไปชิมเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นี่จานละ40คุณผู้ชม อันนี้หอยทอดแป้งนิ่มนะและนี่ก็เป็นผัดไทยสไตล์ร้านนี้เลยเจ๊เนี้ยวผัดโดยพี่หนูหลิ่งนะแล้วที่ชลบุรีเนี่ยเขาก็จะกินกับซอสโกศลนี่แหละ ไปที่ไหนก็เจอโกศลนี่เราก็ราดไว้ก่อนเลย เป็นแป้งนิ่มแบบนี้ผมชอบมากหอยทอดแป้งนิ่มเนี่ยหากินได้ที่ชลบุรีนะครับมีไม่กี่เจ้าแต่เจ้าเนี้ยคุณอาจจะไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าเขาจะรู้จักกันในแถบคนย่านนี้ นุ่มมากนี่น่าแกไม่ยอมบอกว่าใส่แป้งอะไร แค่รู้ไปเปรยว่าแป้งมันแค่นั้นแหละนอกนั้นแกไม่บอกว่าผสมกับอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบเหมือนผมเปล่า ถ้าชอบก็แวะมาได้นะชลบุรีนี่เอง เดี๋ยวผัดไทยบ้าง เดี๋ยวลองกิน แบบยังไม่โดนซอส อันนี้เป็นผัดไทยนะ ผัดไทยนี่ไม่เหมือนใครเลยอ่ะ มันไม่เหมือนผัดไทย มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวผัดอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวผัดที่สไตล์แบบจีนๆหน่อยนะ แล้วก็มีหอยเข้ามาปนๆ เนี่ย อร่อยดี อย่างละ40เองคุณผู้ชม ลองแวะมาดู ใครมีร้านที่อร่อยอร่อยนะ แถวบ้านคุณยังไม่ค่อยมีคนรู้จักว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลาย ยังไม่เคยออกสื่อยังไม่เคยออกที่ไหนบอกเรามาครับเราจะแวะไปแต่ร้านเนี่ยมีออกบ้างแล้วแต่ว่าคนก็ยังรู้น้อย เราจะไปหาคุณกับคลิปนี้ฮะอร่อยแน่แค่ยังไม่ดังแต่เดี๋ยวออกดังแล้ว <laughs> แวะมากินนะอร่อย ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ